นี่ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผม พาทุกคนมาดูเห็ดเผื่อทุกคนไม่รู้จักนะเผื่อแต่ก็ต้องรู้จักครับถ้าเกิดที่เราเห็นในตลาดก็เป็นเห็ดหูหนูที่เราซื้อกินกับขิงผัดขิงใช่ไหมหรือเห็ดหูหนูนะครับที่ต้มจืดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนทำสวนทำไร่จะมีสวนมีกิ่งไม้แห้งๆเขาก็จะขึ้นโดยธรรมชาติของเขาช่วงฝนตกนะครับเนี่ย เนี่ยคือจะขึ้นตามกิ่งไม้แห้งๆเงี้ยขึ้นโดยธรรมชาติ กินได้ครับ ก็ ก็จะพอ จะได้กินพอถ้วยครับผมนี่ฮะ ก็พอได้กินครับถ้าเกิดมีหลายๆกิ่งก็ได้กินเยอะนี่คือเขาขึ้นเกิดโดยธรรมชาตินะเราไม่ได้ไปเพาะเขานะ ถ้าเกิดเราเพาะเราก็ได้เยอะ ถ้าถ้ามีกิ่งไม้แห้งๆช่วงฝนตกชุกๆฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกเขาจะขึ้นครับ ฝนตกหลายวันติดต่อกันครับก็สามารถมาเก็บดึงกินได้ทุกวันนะ ทุกวันก็มาแชร์เผื่อใครรู้จักเห็ดหูหนู เห็ดที่ขึ้นตามสวน ไร่ครับผมโดยธรรมชาติขึ้นที่กิ่งไม้แห้งหรือ หรือตามต้นไม้ที่มีกิ่งแห้งครับผม นี่ฮะ